บทที่หนึ่งสมันตาจักาวาเลสุอัตราคัดฉันตุเทวตาสทธรม,มังมุนิราจัสสุนันตุสะะักขโมคทางสักเคกาเบจรุเปคิริสิาระตะเตจันตลิกเขวิมานเนทีเปรเทจาักาเมตะรุวะนาขะหะเนเคหะวัตถุหิ เตภูมิจายันตุเทวาชลธาลวิสมยักขขันทพะนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาระจะนังสาธุมีสุนันตุธรรมสวนรกาโลอิยมปทันตาธรรมะสวนรกาโลอิยมปทันตาธรรมสวนรกาโลอิยมปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังคัจฉามิธรรมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยามปิพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยามปิธรรมังสารนังคัจฉามิ ตุติยมปิสรังคังสารนังกัจฉามิตติยมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตติยมปิธรรมังสารนังกัจฉามิตติยมปิสรังคังสารนังกัจฉามินัตถิมสารนังอันยังพุทโธเมสารนังวรังเอเตินะสัจจวัตชีนะสโสดที่มีโหตุสัวะธา นัตถิมีสารนังอันยังธรรมโมมีสารนังวรังเอตินะสัจจวัตชนโสโที่มีโหตุสัพพธานัตถิมีสารนังอันยังสังโฆมีสารนังวรังอตินะสัจจวัตชนโสโที่มีโหตุสัพพธา